คลิปนี้นะครับเรามารีวิวเตาอบขนมปังกัน ซึ่งไม่ใช่เตาอบขนมปังธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นเตาอบไอน้ำไฟฟ้าครับ ซึ่งด้านซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นเตาอบยี่ห้อบามูด้านะครับที่ขึ้นชื่อว่าอบขนมปังได้อร่อยที่สุดในโลกเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันก็มีค่าตัวถึงหมื่นต้นๆเลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าเตาอบขนมปังเนี่ยราคาหมื่นต้นๆมันราคาสูงไปหน่อย ลองมาดูตัวนี้ครับ เตาอบไอน้ำไฟฟ้า Smart Home Beyond SM-OV หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ที่มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยแทบจะคล้ายกับบามูด้าเลย แต่ว่ามาในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับ Smart Home Beyond SM-OV หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เครื่องนี้นะครับ เป็นเตาอบไอน้ำไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Toast Steam Oven ครับ จากแบรนด์ Smart Home ซึ่งแบรนด์นี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวนะครับ มีจำหน่ายอยู่ตามร้านค้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยกับราคาที่ย่อมเยาครับโดยเจ้าเตาอบไอน้ำไฟฟ้าตัวนี้นะครับ อยู่ในลายสินค้าที่เรียกว่า Smart Home Beyond ครับ ที่จะเน้นสินค้าที่คุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็มีดีไซน์มินิมอลครับ เราก็เลยลองจับมาชนกับบามูด้าให้ดูกันในรีวิวนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่คุ้นกับคำว่าเตาอบไอน้ำไฟฟ้าเนี่ยมันต่างจากเตาปิ้งขนมปังยังไงผมอธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือเตาอบขนมปังทั่วๆไปหรือว่าเตาติ้งที่เรารู้จักกันเนี่ยจะใช้ความร้อนอย่างเดียวในการอบขนมปัง ซึ่งมันจะทำให้ขนมปังเนี่ยมีความกรอบแต่ว่ามีความแห้งด้วยนะครับ แต่ว่าเตาอบไอน้ำไฟฟ้านี่นะครับจะมีกระบวนการในการนำไอน้ำเนี่ยเข้าไปช่วยในการอบด้วยทำให้ขนมปังที่ได้ออกมาเนี่ยมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะครับ ซึ่งอาหารที่เหมาะกับการใช้เตาอบนี้ในการประกอบเนี่ยก็อย่างที่ชื่อมันแหละครับ ก็คือเป็นอาหารจำพวกขนมปังนั่นเอง ทีนี้เรามาดูส่วนของตัวเตาอบกันบ้างนะครับสำหรับ Steam Oven ของ Smart Home ตัวนี้นะครับจะเห็นอยู่ว่าสีเนี่ยแปลกตาอยู่พอสมควรเลย มันก็ดีนะ เป็นสีน้ำตาลนวลๆที่น่าจะเข้ากับห้องครัวมินิมอลโทนขาวครีมอ่อนๆได้ ด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะเป็นฝาเตานะครับ มีกระจกไว้สำหรับมองอาหารด้านในฮะ ปุ่มควบคุมก็จะเป็นลูกบิดนะครับ อันนึงคุมเวลาที่ตั้งได้มากสุด สิบห้า นาทีด้วยกันครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นโหมดการทำความร้อนครับ ก็จะแบ่งเป็น สี่ เมนูฮะ ก็มีทั้งขนมปังปิ้ง ชีสโทสต์นะครับ มีขนมปังฝรั่งเศส และก็เป็นครัวซองนะฮะ ส่วนความร้อนเนี่ยมีอยู่ สาม ระดับครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย แล้วก็ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสเปิดดูด้านในนะฮะ ก็จะมีตะแกรงสำหรับวางอาหารนะที่ติดกับฝาหน้า เวลาเปิดฝาเนี่ยตะแกรงก็จะเลื่อนออกมาด้วย ก็สามารถถอดไปทำความสะอาดได้ ด้านในเตาครับก็จะประกอบด้วยไฟบนล่างสำหรับให้ความร้อนนะครับ ตรงหน้าเตาเนี่ยมีรางน้ำสำหรับทำไอน้ำซึ่งเราสามารถเติมน้ำได้จากช่องด้านบนนี้นะครับ น้ำจะไหลลงมาจากด้านข้างครับลงมาที่ราง ตัวฝาครอบด้านบนนี้นะครับทำหน้าที่เป็นถ้วยตวงด้วย มีความจุอยู่ที่ ห้า ซีซีด้วยกัน นอกจากตัวเครื่องนะครับ ก็ภายในกล่องของ Smart Home เนี่ยก็จะมีถาดดำนะครับ แถมมาให้ด้วย อันนี้คือวางบนตะแกรงได้เลย เอาไว้อบขนมปังหรืออาหารที่แบบมีความจุยซี่มีน้ำๆหน่อยจะได้ไม่เลอะตัวเตานะครับ ด้านใต้ของตัวเตานะครับ ก็คือจะมีถาดรอง ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือถ้ามีเศษขนมปังหรือว่าอะไรมันตกลงไปข้างล่างเราก็สามารถถอดถ่ายนี้เอาไปทำความสะอาดได้ แล้วก็จะมีส่วนของคู่มือการใช้งานที่มีทั้งภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยอยู่ในเล่มเดียวกัน อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของบัตรรับประกันสินค้านะครับ Smart Home ตัวนี้นะครับ มีระยะเวลารับประกันอยู่ที่ สาม ปีด้วยกันใช้งานได้แบบเพลินๆเลยนะครับ ทีนี้เราลองเอาตัวบามูด้ากลับมาเทียบกันดูนะครับ สำหรับขนาดของเตาทั้งสองแบรนด์นะครับก็คือพอๆกันเลยครับก็จะมีเรื่องของดีไซน์ที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับด้านซ้ายของบามูด้าเนี่ยครับก็วัสดุเนี่ยจะเป็นผิวด้านนะแล้วก็มี texture หยาบๆนิดนึงนะครับส่วนด้านขวาของ Smart Home เนี่ยก็จะเป็นผิวมันเงานะครับสีสีอ่อนๆสีครีม ช่องใส่น้ำนะครับของ Smart Home เนี่ยจะเห็นชัดเจนขึ้นมาเป็นจุกเลย แต่ว่าส่วนของบามูด้าเนี่ยจะเป็นฝาปิดครับที่ติดกับตัวฝาหน้าอีกทีนึงคือเวลาดึงฝาหน้าออกเนี่ยมันก็จะเปิดฝาที่เป็นช่องของไอน้ำด้วยส่วนด้านในครับก็มีท่อมีรางน้ำนะครับ ตัวถาดข้างล่างอะไรก็คล้ายๆกันครับ ต่อมาก็เป็นเมนูการใช้งานนะครับ เหมือนกันเลยต่างกันตรงอุณหภูมิช่วงท้ายนะฮะคือทั้ง Bermuda และ Smart Home เนี่ยก็จะมีเมนูในการทำอาหารเหมือนกัน ส่วนด้านหลังอุณหภูมิเนี่ยจะต่างกันนิดนึงก็คือมีให้ สาม ระดับเหมือนกัน แต่ว่าความร้อนสูงสุดเนี่ยของ Bermuda จะสูงกว่าตัวตั้งเวลานะครับทั้งคู่สามารถตั้งได้สูงสุด สิบห้า นาทีเหมือนกัน แต่ว่า detail มันจะต่างกันนิดนึง คือของ Smart Home เนี่ยให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า นาทีเลยเท่ากันหมดเลย แต่ว่าของ Bermuda เนี่ยจะเห็นว่า สิบห้า นาทีเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงแบบ ห้า นาทีแรกเนี่ยเราสามารถตั้งครึ่งนาทีได้ อย่างเช่นแบบนาทีครึ่ง สอง นาทีครึ่ง สาม นาทีครึ่ง สี่ นาทีครึ่งนะครับ ทีเนี้ยสิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยเราไม่สามารถเลือกระหว่างนั้นได้เลย ซึ่งความละเอียดของเวลาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผลกับการใช้งานเท่าไหร่นะครับ คือตัวผมเนี่ยก็คือเปิดเผื่อไปเลย แล้วคือส่องเอาตรงกระจกด้านหน้าเนี่ยแหละครับว่าอาหารมันเริ่มสุกหรือยัง มันไหม้หรือยังนะครับ คือถ้ามันได้ที่แล้วผมก็ปิดเครื่องแค่นั้นเอง นอกจากการอบขนมปังนะครับ ถ้าใครคิดว่าจะลองซื้อเตาอบพวกนี้ไปลองทำขนมดูนะครับ เอาจริงๆให้ผมแนะนำอ่ะคือมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ทั้งคู่เลยนะครับ คือเห็นภายนอกเนี่ยอาจจะมีขนาดที่แบบพอๆกับเค้กหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอเปิดฝาดูเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่การใช้งานเนี่ยมันมีแค่สูงประมาณเจ็ดเซนติเมตรเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบเค้กชิ้นหรือว่าขนมที่มันชิ้นแบบใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยอ่ะก็ฟูขึ้นมาก็หมดสิทธิ์แล้วครับ อีกอย่างก็คือเรื่องของการทำความร้อนครับ คือพอเป็นเตาเล็กๆปิ้งขนมปังเนี่ย option การปรับมันก็ไม่ได้มากครับ แต่ถ้าเป็นเตาแบบ สามสิบสี่สิบ ลิตรขึ้นไปเนี่ย มันจะมี option แบบเปิดไฟล่างอย่างเดียว เปิดไฟบนอย่างเดียวอะไรแบบนี้ หรือว่ามีพัดลมมาช่วยในการอบนะครับ มันจะทำให้แบบขนมมีความสมบูรณ์มากขึ้น แต่ว่าถ้าทำขนมเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นแบบอบคุกกี้ชิ้นเล็กๆ อบบราวนี่อะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าพอทำได้อยู่ พูดไปยังไงมันก็ไม่เท่ากับทดลองจริงนะครับ เดี๋ยวเราเอาขนมปังอะมาลองอบให้ดูดีกว่า ว่าแบบขนมปังแต่ละแบบเนี่ยทั้งคู่อบออกมาจะเป็นยังไงบ้างต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ทีนี้วิธีการใช้งานเตาอบนะครับ จริงๆมันก็เหมือนกับเตาทั่วไปแหละ แต่ว่าเราจะเพิ่มขั้นตอนตรงนี้ขึ้นมาครับ ก็คือเริ่มจากการใส่น้ำลงไปก่อนฮะ ตรงนี้เราใช้ถ้วยตวงน้ำเลย แล้วก็ใส่ลงไปสองครั้งครับ คือถ้าใส่ไปมากกว่านี้เนี่ยน้ำก็จะล้นรางออกมาจากเตานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ขนมปังเข้าไปครับ เซตโหมดให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งเวลา จากนั้นก็รอประมาณสามวินาทีครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน เริ่มที่ขนมปังปิ้งทั่วๆไปกันก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความบางของแผ่นขนมปังเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นความต่างด้านความนุ่มด้านในกันมากนะครับ ซึ่งผลที่ออกมาก็คือมีความกรอบทั่วกันทั้งแผ่น แต่เหมือนว่าในเวลาที่เท่ากันเนี่ย SMART HOME จะให้ไฟที่แรงกว่านิดนึงนะครับ ด้านในของบามูด้าเนี่ยจึงนุ่มกว่าเล็กน้อยแบบนิดเดียวจริงๆ ต่อมาเป็นชีส toast นะครับ อันเนี้ยพอดีว่าอบไปด้วยทำงานไปด้วยเลยไม่ได้เฝ้าเตาฮะ ทั้งสองเตาเนี่ยใช้เวลา ห้า นาทีเท่ากัน แต่เหมือนว่า Smart Home เนี่ยจะให้ไฟแรงกว่าเหมือนกับขนมปังปิ้งแหละครับ ก็เลยเกรียมๆอย่างที่เห็นครับ แล้วก็เลยขอลองแก้ตัวให้ Smart Home อีกทีหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยเลยนั่งเฝ้าเตารอเลย ผลที่ออกมาก็คือชีส toast ของ Smart Home เนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าบามูด้านะครับ ความกรอบของชีสกับขนมปังนุ่มๆด้านในเนี่ยก็พอๆกันเลย ต่อมาเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะครับ สำหรับขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยทั้งสองเตาอบมาเนี่ยผมแยกความต่างแทบจะไม่ได้เลย ทั้งผิวสัมผัสแล้วก็รสชาติครับ ภายนอกเนี่ยมีความกรอบทั้งตัวขอบแล้วก็ด้านเนื้อสีขาวรอบนอกนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็มีความนุ่มฟูอยู่เหมือนกันเลย ทีนี้มาที่ครัวซองกันบ้างครับ สำหรับครัวซองเนี่ยคือมาเป็นแป้งที่ยังไม่ผ่านการอบนะครับ เลยใช้เวลามากหน่อย ซึ่งทั้งสองเตาเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเหมือนกัน ส่วนผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็พอๆกันเลย มีความกรอบนอกนุ่มใน ทรงครัวซองของบามูด้ามันจะแปลกๆไปเล็กน้อยนะครับที่เห็นในวิดีโอเนี่ย เพราะว่าตัวขนมปังเนี่ยมันไปฟูติดตะแกรงครับ แต่ว่า SMART HOME คือผมมีเปิดเตาจับระเบียบรอบหนึ่ง มันก็เลยไม่ติดตะแกรงนะครับ สรุปการอบขนมปังเปรียบเทียบกันระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ ถ้าใช้เมนูเดียวกันเนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาเท่ากัน ตัว Smart Home เนี่ยจะให้ไฟที่แรงกว่าบามูด้าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถหาระยะเวลาในการอบขนมปังเนี่ยที่มันเหมาะสมได้ คุณภาพของขนมปังที่ออกมาเนี่ยผลลัพธ์ก็คือจะไม่ต่างกันเลยนะครับ อย่างผมอบชีส toast หรือว่าขนมปังฝรั่งเศส หรือครัวซองเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยก็คือแยกกันไม่ออกเลย ซึ่งถ้าถามกันตรงนี้เลยนะครับว่าเตาอบไอน้ำไฟฟ้า Smart Home SM-OV หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สามารถใช้งานแทนเตาอบบามูด้าได้ไหม ผมตอบเลยว่าได้ครับ ตรงนี้เป็นแถมท้ายนิดนึงนะครับ จากที่ช่วงต้นคลิปผมบอกว่าถ้าใครสนใจจะเอาเตาแบบนี้ไปใช้อบขนม มันก็ทำได้เล็กน้อยแบบพวกบราวนี่คุกกี้อะไรแบบนี้ แต่ว่าจริงๆก็ไม่เหมาะหรอก ซึ่งเครื่องตรงหน้านี้มันไม่ใช่คุกกี้บราวนี่เนาะ มันเป็นเครื่องสำหรับทำขนมหม้อแกง อันนี้คือทีมผมเตรียมมาให้บอกว่าลองทำดูมันทำได้ ส่วนวิธีการทำต่างๆเนี่ยก็คือมีฝากไว้ในบทความนั่นแหละไปติดตามที่บทความกันได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมเครื่องก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์ของขนมหม้อแกงจากเตาอบ Smart Home SM-OV หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับขนมหม้อแกงที่ทำออกมานะครับ ก็ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยก็ดูดีเลยทีเดียว รสชาติก็ใช้ได้ครับ สุกทั่วถึงกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ปัจจัยที่ว่าพอถาดฟอยล์ใหญ่ไปหน่อยเนี่ยมันก็เลยเป่าไปนิดนึงนะครับ ถ้าผมเลือกถาดที่มันเล็กกว่านี้หน่อยก็น่าจะออกมาสวยงาม แต่โดยรวมแล้วก็คือทำได้ครับใน size scale ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเตาอบไอน้ำไฟฟ้านะครับ ก็สำหรับใครที่อยากทานขนมปังที่กรอบนอกนุ่มใน และรู้สึกว่าบามูด้าราคาสูงไปหน่อย Smart Home Beyond SM-OV หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวนึงนะครับ ที่มีการใช้งานแทบจะไม่ต่างจากบามูด้าเลยครับ นอกจากนี้นะครับ เตาอบ Smart Home Beyond เนี่ยก็จะมีรับประกันให้นานถึง สาม ปี รวมทั้งมีมอกที่รองรับความปลอดภัยในการใช้งานด้วย ส่วนใครที่คิดว่าจะซื้อเตาอบมาทำขนมนะครับ ตัวนี้ถ้าเล็กๆน้อยๆก็พอทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะอบขนมกันจริงจังเลย ก็ลองอัปเกรดไปดูรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจหน่อยโดยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Channel Thaiware นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย ทิ้งท้ายคลิปหน่อยละกันนะครับ สารภาพกันตามตรงแล้ว ผมไม่ใช่สายขนมเท่าไหร่ฮะ ขอเป็นแบบนี้คงจะสะใจกว่าครับ ซึ่งถึงจะเป็นเตาอบขนมปังหรืออบขนมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ การเอาเนื้อมาทำเนี่ยมันก็ทำได้ครับ ก็จะเป็นเนื้ออบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ